สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead นะครับ อยู่กับเกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ ดักคนฟาร์มนะครับ โดยการใช้นี่เลย โอ ที เอส เพชฌฆาตไร้เสียง ฆ่าแล้วยังหาตัวไม่เจอ ก็เป็นว่าไปชมกันนะครับ ว่าผมจะฆ่าใครได้หรือเปล่า หรือว่าจะดักใครได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวนี้ผมแคนมันลงเยอะไง ผมว่าผมตายอีกแล้วแน่เลย ก็ไปชมกันเลย มีคนเกิดนะครับ ตรงนู้นนะครับ แบบๆอยู่ เข้ามาเลยอีหนู วันนี้ฉันมีสไนมาด้วย น่าจะตัวเปล่านะครับ ลงมาตัวเปล่า ผมต้องการยามากเลย จริงๆตอนผมเข้ามาผม บู๊กับเขามา ไปบู๊กับคนมา แต่ว่า ผมเสือกลืมอัดคลิปนะครับ ก็เลยอดเอามาให้ดูกัน เนี่ยเดี๋ยวรอเขาวิ่งมาก่อนนะครับ เฮียไม่โดน เอ๊ะ สงสัยเขาสงสัยนะครับ เขาสงสัย ปล่อยให้ยืนสงสัยไปก่อน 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 ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน มึงคิดไปเอง มึงคิดไปเอง ไม่มีใครอยู่หรอกเพื่อน หยุดอยู่เฉยๆ แล้วผมจะไม่ฆ่าคุณ ผมบอกให้คุณหยุดอยู่เฉยๆ ไอ้ที่แม่งไม่หยุดเว้ย
Surprise, motherfucker.
มึงไม่เชื่อฟังคำสั่ง มึงต้องตาย <laughs> ผมบอกให้เขาหยุดแล้วนะครับ เขาไม่ยอมหยุด ไม่ยอมฟังคำสั่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองส่องก่อนว่ามีอะไร ผมอยากได้ยา ไม่น่าจะมียานะครับ เดี๋ยวผมไปดูดของก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง อ๋อ ของทั่วไปนะครับ อุ้ย แต่ได้กระเป๋าใหญ่ อุ้ย อันนี้เพิ่มเลือดได้นะครับ มี เอ็ม สิบหก มาเชเต้ โอเค ไปสู้กันต่อ อย่าเพิ่งมีใครเข้ามาเลยนะเพื่อน ไม่พร้อมสู้ เขาเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคนเดิมหรือเปล่า ผมจำชื่อข้าไม่ได้ แต่มีคนเข้ามาอีกแล้วนะครับ สวัสดีเหยื่อรายต่อไป เดี๋ยวผมจะลอง ให้ซุ่มให้เสียงเขาก่อนนะครับ ว่าเขาจะหยุดหรือเปล่า จะยิงขู่ให้เขารู้ตัวก่อน โอ้ยเขากระโดด เหมือนว่าเขาจะวิ่งไปข้างหน้านะครับ หรือเปล่า เขาแอบก่อนเลยนะครับ ไม่แอบเว้ย มันเหมือนว่าเขาจะวิ่งไปไหนสักที่อะ วิ่งไปแอบว่ะ น่าจะไปเข้าข้างหน้ามั้ง เขาโคตรระวังตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นตัวเดิม <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่า เขายังซุ่มๆมองๆอยู่เลยนะครับ <laughs> ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ เดี๋ยวเราเขาเดินมาใกล้ๆแถวนี้ก่อนแล้วค่อยแบบ มันแอบอะไรวะ วิ่งไปไหนแล้ววะ อ๋อ น่าจะไปเข้าข้างหน้านะครับ ระยะมันไกลระยะนั้นผมยิงไม่โดน เขายิงสู้อ่ะ
Surprise, motherfucker.
สวัสดี ตาย สัตว์ ไม่ยอมเดินมาสักทีหมันไส้ อุ้ยเซิร์ฟแม่งโคตร ping นะครับ เมื่อกี้ผมยิงตั้งนานแล้วอ่ะ เพิ่งตาย โอ้ ping โคตรหนักเลย เมื่อกี้เหมือนเขายิงสู้กับใครด้วยนะครับ เดี๋ยวรอไอ้คนนั้นมาเก็บของเขานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นมีอยู่จริงป่ะหรือมันหลอน แต่ว่าเห็นเขายิงสู้กันอยู่ เมื่อกี้ แอบแอบเหมือนเดิม เราจะให้ใครรู้ที่ตั้งของเราไม่ได้ มีคนเข้ามาอีกแล้วนะครับหนวดกระโดดยอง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  ผมว่าน่าจะตัวเดิมนะครับ เข้าไปเก็บของที่เดิมเปล่าวะ ไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ เขาวิ่งเลยไปเลย แอบหลังต้นไม้ด้วย น่าจะตัวเดิมมั้ง วิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ว โอ้ยเหี้ย เข้าเมืองมาแล้วครับ ผมกับเขาคงไม่ได้เจอกันอีก bye bye เราจะไม่ตามนายเข้าไปในเมือง โอ้ยมีคนอยู่ตรงนู้นนะครับ โคตรไกลเลย ผมยิงไม่โดนหรอก คนแม่งโคตรเยอะเลย ลองดู
Surprise, motherfucker.
โดนว่ะ ตายว่ะ ไอ้เหี้ย อยู่ไกลก็โดน ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ มันตกใจว่ามันโดน ผมไม่คิดว่าจะโดนด้วยนะน่ะ ถือว่าผมช่วยเขานะครับ ถ้าผมไม่ยิงเขาตรงเนี้ย เขาเข้าไปถูกไอ้คนนั้นฆ่าอยู่ดี เพราะไอ้คนนั้นมีปืนนะครับ ถือว่าผมช่วยเขาไม่ให้ไปโดนคนอื่นฆ่านะครับ <laughs> แล้วขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับ พักนี้ผมโดนหาว่าคำหยาบบ่อย ก็มันเป็นอารมณ์ของเกมครับ โปรดเข้าใจด้วย ถ้าผมอัดคลิปอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่ แต่อันนั้นมันเป็นอารมณ์ของเกมนะครับ สำหรับคนที่เข้าใจก็ขอบคุณด้วยนะครับ อุ้ยชี้ยิงกันอย่างเดือดเลยข้างใน อย่างว่าเขามาดักคนฟาร์มนะครับ ไอสัตว์มาดักคนฟาร์มเหรอ มึงมาดักคนฟาร์มเหรอ เจอตัวละ มึงหายใจก่อน คุณนอนด้วย เพื่อความแม่น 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 ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยว่ะ ตายไอ้สัตว์ ขอโทษนะครับคำหยาบอีกรอบ แคนลงว่ะคราวนี้ไม่ใช่เรื่องปกติละ แม่งมายิงสู้กันละ อยู่นู่นนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเป้าไม่นิ่งขอหายใจก่อน ยูพุทยูกันดาว โดนไม่แตก โดนไม่แตกไอ้เหี้ยไม่แตก ไม่แตกสักทีวะ ทำไมมึงอึดจัง ตายสักทีแต่ข้างในยังมีตัวอยู่นะครับ โอ้ยไม่แม่นเลยวะ เขายังหาตัวผมไม่เจอเลยนะครับ ให้มันหมุนหาไปก่อน เขาไม่ยอมออก ยังเหลือข้างในอีกตัวนะครับ ออกได้แล้วเพื่อน นายหาเราไม่เจอหรอก ของเขาได้เยอะนะครับสองสองคนนี้ เขามาดักคนฟาร์มอะครับ เราไม่ให้อภัยคนที่มาดักคนฟาร์มเพราะว่าเราเป็นคนดักคนฟาร์มนะครับ <laughs> ไม่ยอมออกจริงๆว่ะ ไม่เห็นนะครับผมไม่กล้าเดินไปเอานะครับเพราะยังมีตัวข้างในอยู่ เนี่ยยังมีตัวข้างในอยู่นะครับ ไฟขึ้นแล้ว เข้ามาแล้วนะครับ โอ้โหเหี้ย มีคนเอาสไนเข้ามานะครับชิบหายล่ะ เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ นี่นี่ผมเจอแล้วไอคนนี้เอาสไนเข้ามา ถ้าผมฆ่าเขาได้เนี่ยผมปิด ใครเขาสั่งเขาสอนให้เอาสไนเข้ามา ไอ้เหี้ยโดนไม่แตก เหี้ยเวลาตื่นเต้นแม่งไม่แม่นเลยวะ เขาน่าจะเห็นผมแล้วนะครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เหี้ยที่สุด แอบหลังต้นไม้ไม่ออกมาเลยวะ เขาซูมอยู่นะครับ ถ้าผมโผล่หน้าไปเนี่ยผมว่าผมตายแน่ กระโดดไปเถอะ ที่เขาเห็นผม โดนไม่ตายว่ะเหี้ยเอ้ย จะเปลี่ยนตำแหน่งจะเปลี่ยนตำแหน่ง กูไม่ให้มึงเปลี่ยนตำแหน่งเว้ย ไอ้สัตว์รู้มาก มีตรงนู้นตัวหนึ่งเนี่ยเขาบูกันเองก่อน น่าจะเพื่อนเขาปะวะเข้ามาอ้อมผมปะวะ เฮ้ยนายนาย เพื่อนคุยกันได้เพื่อน
ได้เอาไทยทำ
คุยกันได้เราคุยกันได้เพื่อน ไปเอาตัวนู้นก่อนนะครับตัวนู้นเขาเข้ามาอ้อมผม เราคุยกันได้เพื่อน
ตามมา
เราคุยกันได้เพื่อนเราไม่ฆ่ากันดิ
จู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 มานี่มานี่ มอเตอร์ไซค์เข้ามอเตอร์ไซค์เข้ามานี่ นี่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  มีคนมีคน มีมนุษย์ เร็ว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  กดทูมี
Surprise, motherfucker.
แตกไปสัตว์ ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ นายเราคุยกันได้ดิเพื่อน
หน้าเมืองหน้าเมืองหน้าเมืองอยู่
ผมไม่ได้กลัวหรอก
อยู่หน้าเมือง
ผมกลัวมาด้านขวาเนี่ย เราเราคุยกันได้เพื่อน เชี่ย frame rate ผมตกชิบหายเลยว่ะ ผมวิ่งล่อนะครับ โอ้ยเหี้ยเกิดตรงนู้นว่ะ ชิบหายผมละตอนเนี้ยไอ้เหี้ยสองสามทางเลย เขายังไม่เห็นผมนะครับตรงนู้น เข้าไปในเมืองแล้วว่ะ เขาไม่สู้กับผมละ งั้นเหลือตัวนี้ สวัสดีเพื่อน
Surprise, motherfucker.
สวัสดีเพื่อน แอบก่อน แอบก่อนเดี๋ยวเขาเห็นตำแหน่งผม ผมว่าเขาน่าจะดันมาสองฝั่งนะครับ ดูจากท่าทางแล้วนะ อ้อมหลังคนหนึ่ง แล้วก็วิ่งมาข้างหน้าคนหนึ่ง เฮ้ย มาข้างหน้าสองคนเลยวะ อ๋อ แต่เขาจะยิงคุ้มกันคนหนึ่งนะครับ
Surprise, motherfucker.
แตก ไม่โดนนะครับ
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเฮีย เฮียผมนึกว่ามีสองคน ที่แท้มีสาม โหย พลาดเลยหูใส่ยิงไปตั้งเก้าคน ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้มี เอ้ยยังไม่น่าทันละ กิจกรรมไม่ทันละ ถ้าผมลงผมน่าจะลงพรุ่งนี้ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ เอ้ย สำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไร หรืออยากพูดคุย หรืออยากติชมอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับใครที่บอกว่าผมพูดคำหยาบบ่อย ผมจะขอชี้แจงหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นอารมณ์ตอนเล่นเกมนั้น ได้โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าผมเนี่ยทำคลิปแบบปกติเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยหยาบสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากเผลอตัว ก็ขอโทษกันมาด้วยนะครับ ถ้าสำหรับทำให้ใครเคืองใจ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ